หลังจากที่ครบกำหนดที่ครม.อนุมัติให้ลดการจ่ายเงินสมทบประกันสังคมนะครับเมื่อสิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาทำให้ตามจริงแล้วเนี่ยนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างจะต้องกลับมาจ่ายเงินสมทบกับประกันสังคมในอัตราเดิมแต่ล่าสุดทางบอร์ดสปส.ได้ผ่อนคลายขยายเวลาการลดเงินสมทบตรงนี้ไปอีก3เดือนครับ คณะกรรมการประกันสังคมชุดที่13สำนักงานประกันสังคมหรือว่าสปส.กระทรวงแรงงานเห็นชอบลดอัตราเงินสมทบปี 64 ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงพฤศจิกายนนี้โดยกำหนดลดอัตราเงินสมทบฝ่ายนายจ้าง 2.5% ลูกจ้างมาตรา 33 2.5% และผู้ประกันตนมาตรา 39 จัดเก็บเดือนละ 235 บาท นายพจน์ อารามวัฒนานนท์รองประธานกรรมการหอการค้าไทยและประธานคณะกรรมการแรงงานและพัฒนาฝีมือแรงงานบอกว่าการลดเงินสมทบนี้จะช่วยแบ่งเบาภาระให้ผู้ประกอบการและกลุ่มลูกจ้างผู้ประกันตนซึ่งจะส่งผลดีต่อการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและการจ้างงานจากการระบาดของโควิด -19 อย่างไรก็ตามมตินี้จะนำเสนอที่ประชุมครม.ให้รับทราบในวาระต่อไปนะครับ